เริ่มต้นด้วยสองเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ เด็กชายชื่อโทมัส และเพื่อนคู่ใจของเขาชื่อจ๋องจ๋อง เขาทั้งสองคนเป็นเด็กที่ขี้แกล้งและเกเรมาก และตอนนี้เขากำลังเดินเล่นอย่างชิวๆกับจ๋องจ๋องอยู่ที่ริมฟุตบาท
โทมัสและจ๋องจ๋องเดินเป่าหมากฝรั่งในปากเล่น และเอาไปป้ายติดไว้ที่ต้นไม้ พอทั้งสองเอาหมากฝรั่งไปป้ายต้นไม้เสร็จ เขาก็เดินเข้าไปที่สวนเด็กเล่นใกล้บ้าน และเข้าไปพูดคุยกับเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้
โทมัสเกิดความคิดที่พิเรนขึ้น และผลักเก้าอี้ของเด็กหญิงจนล้มลงไปทับเค้กจนเละ และโทมัสกับจองจองก็พากันวิ่งหนีอย่างสนุกสนานชอบใจ วิ่งไปสักพักก็เหนื่อย เลยหยุดพักอยู่ใต้ต้นไม้ จองจองไม่ทันมอง เผลอเอาหลังพิงไปที่ต้นไม้ทำให้หลังของเขาติดหมากฝรั่ง ที่เขาทั้งสองป้ายกันไว้
โทมัสและจ๋องจ๋องตกใจกันมาก โทมัสเลยช่วยดึงออก แต่พลาดท่าล้มลงไปติดหมากฝรั่งกับจ๋องจ๋องซะงั้น ทั้งสองคนไม่รู้จะทำยังไง เลยได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้
ทุกคนคิดว่าสิ่งที่โทมัสกับจ๋องจ๋องโดน มันสมควรแล้วหรือเปล่า แล้วรอบหน้าโทมัสกับจ๋องจ๋องจะไปแกล้งใครอีก ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ